สวัสดีครับ ฟังข่าวกีฬาในเช้าวันนี้กันนะครับ เมื่อวานเกมบาร์เซโลนากับเอสปันยอลนั้นมีใบแดงเยอะกว่าประตูอีกนะครับ แต่ว่าประตูเดียวของหลุยส์ซัวเรสนะครับ ส่งเอสปันยอลตกชั้นนะครับ อันซูฟาติกับปอลโลซาโนจากทั้งสองฝั่งโดนใบแดงนะครับ เมื่อคืนนี้โดยประตูของหลุยส์ซัวเรสมาในนาทีที่ ห้าสิบหก ของเกมนะครับ เรอัลมาดริดนั้นจะเจอกับอาราเบสในวันศุกร์นี้นะครับ เพื่อจะยืดช่องว่างลาลิก้าเป็น สี่ แต้มเท่าเดิมนะครับ อีกคู่หนึ่งที่ยกมานะครับก็คือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับชนะวูฟไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ด้วยประตูชัยของจอห์นอีแกนนะครับยิงในนาที เก้าสิบ บวก สาม ก็อาจจะทำให้วูฟต้องไปเตะยูโรปาลีกในฤดูกาลหน้าและทำให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดยังมีความหวังต่อไปนะครับ ก็ เป็นฤดูกาลที่ดีสำหรับทั้งสองทีมเอาเข้าจริงนะครับ แต่ว่าวูฟนี่ ก็เหมือนจะมีปัญหาอยู่ในตอนนี้นะครับ ไปกันที่ข่าวต่อไปกันนะครับ เอ่อ นักวิ่งชาวอังกฤษนะครับ เบียนค่าวิลเลียมส์ได้รับคำขอโทษจากตำรวจนะครับ หลังจากที่เธอและคู่รักของเธอนะครับ เอ่อ ถูกตรวจโดยเจ้าหน้าที่นะครับ รวมถึง ลูกอายุ สาม เดือนของ เธอก็มาด้วยนะครับ ก็ ก็คืออย่างว่าเป็น ขอโทษเนื่องจากว่าเป็นเรื่องของความรุนแรงกับการกับคนผิวสีนะครับ คนผิวดำขออภัย ซึ่งมีประเด็นมาตั้งแต่ในอเมริกาแล้วก็เข้ามาใน หลายประเทศนะครับ ทีมคริกเก็ตของออสเตรเลียนะครับ เอ่อ หัวหน้าโค้ชอดีตมือตีจัสตินแลงเกอร์นะครับ ก็ บอกว่าควรจะไปแข่งที่อังกฤษในเดือนกันยายนนี้นะครับ เพื่อให้คริกเก็ตนั้นอยู่ต่อไปนะครับ ก็เพื่อเพื่อเรื่องของการถ่ายทอดสดนะครับ จะได้มีเงินมาจ่ายในส่วนของผู้ผู้เล่นนี่ก็เป็นประเด็นสำคัญ การแข่งขัน ที่ออสเตรเลียจะเป็นเจ้าภาพนะครับ ในรายการ ที ทเวนตี้ World Cup รายการชิงแชมป์โลกแบบสั้นนะครับ ในประเภทชาย อาจจะเลื่อนเพราะว่ามันน่าจะเป็นปัญหามากที่จะนำ สิบหก ทีมนะครับ มาแข่งในประเทศเดียวในสถานการณ์ที่มีปัญหาทางด้านการเดินทางและศุลกากรในช่วงโคโรนาไวรัสเช่นนี้นะครับ ดังนั้นในลีกคริกเก็ต ที ทเวนตี้ ชื่อดังของอินเดีย อินเดียพรีเมียร์ลีกก็หวังว่าอาจจะได้ไปจัดในช่วงนั้นถ้าออสเตรเลียประกาศเลื่อนการแข่งขันชิงแชมป์โลกออกไปนะครับ ซึ่ง ก็เป็นเรื่องที่ดีที่ผมจะได้รายงานผลคริกเก็ตเป็นครั้งแรกตั้งแต่มีรายการมานะครับ เอ่อ เมื่อวานคริกเก็ต ห้าวันระหว่างอังกฤษกับเวสต์อินดีส อังกฤษตีได้ สามสิบห้า เสียไปหนึ่งคนนะครับ แต่ว่าเกมเล่นไปได้แค่ สิบเจ็ด โอเวอร์กับอีกสี่ลูกเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ถือว่า น่าจะได้แค่ประมาณหนึ่งในสี่ที่ควรจะได้เล่นเมื่อวานนี้เนื่องจากปัญหาฝนตกนะครับ ก็มารอดูกันว่าวันนี้จะได้เล่นจนครบหรือไม่การแข่งขันตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง หนึ่งนาฬิกานะครับ คิมไคสเลอร์นะครับ ตำนานนักเทนนิสของเบลเยียมนะครับ แล้วก็หนึ่งในนักเทนนิสที่ เออมีชื่อเสียงโดยเฉพาะตอนที่เป็นคุณแม่แล้วนะครับ เธอบอกว่า เธอพร้อมที่จะไปแข่งขัน World Team Tennis ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งจะเริ่มการแข่งขันในวันอาทิตย์นี้นะครับ World Team Tennis เป็นการแข่งขันเทนนิสระดับสโมสรในประเทศนั้นนะครับ ซึ่งมีมากว่า สี่สิบ ปีแล้ว แล้วก็ปีนี้กะว่าจะแข่งกันตามปกตินะครับ ก็รอดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่ารายการนี้นักเทนนิสก็จะมีทั้งที่เป็นมืออันดับสูงๆ และก็นักเทนนิสที่เลิกเล่นไปแล้วนะครับ World Team Tennis นั่นแหละในการแข่งขัน กอล์ฟรายการ Ryder Cup ในปี สองพันยี่สิบ ประกาศเลื่อนการแข่งขันเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ กลับไปจัดการแข่งขันในปีเลขคี่เหมือนเดิมกับในอดีตนะครับ การแข่งขัน Ryder Cup นะครับ ตอนแรกหวังว่าจะแข่งที่สนาม Whistling Straits ที่รัฐวิสคอนซิน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้เลื่อนไปเป็น ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แทนนะครับ ก็ทางประธาน พี จี เอ Seth Walsh ได้กล่าวว่าผู้ชมนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้การแข่งขันรายการนี้นั้นมีความสำคัญนะครับ และการเล่นโดยไม่มีผู้ชมนั้นไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนะครับ ดังนั้นจึงขอเลื่อนการแข่งขัน Ryder Cup ในปีนี้ออกไปก่อนนะครับ อย่างที่ทราบกันกอล์ฟ Ryder Cup เป็นกอล์ฟที่ต้องพึ่งผู้ชมมากที่สุดในโลกนะครับ เป็นการแข่งขันระหว่างทีมตัวแทนนักกอล์ฟจากสหรัฐอเมริกาและยุโรป ซึ่งมืออันดับที่ดีที่สุด นะครับ จะได้สิทธิ์มาแข่งในรายการนี้ และเป็นรายการกอล์ฟที่ดูแล้วไม่หลับนะครับ ไม่เหมือนหลายๆรายการ ในส่วนของการแข่งขัน เดียวกันของประเภทหญิงโซไฮคัพจะเล่นตามปกติในวันที่ สี่ถึงหก กันยายนปีหน้านะครับ ที่รัฐโอไฮโอ แล้วก็บอกว่าไม่ได้มี ความคิดเรื่องของการจะเลื่อนตาม Ryder Cup แต่อย่างใดนะครับ ก็จะจัด ปีเดียวกันไปเลย การคัดเลือกการขอโทษนะครับการคัดเลือกนักกอล์ฟ ไรเดอร์คัพของทีมยุโรปจะไม่เริ่มจนกระทั่งปีหน้านะครับแล้วก็ ไรเดอร์คัพครั้งต่อไปจะจัดในยุโรปนี่จะเลื่อนออกไปเป็นปี สองพันยี่สิบสาม อิตาลีจะเป็นเจ้าภาพนะครับ ก็ปีที่แล้วก็ถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จนะครับทั้งในแง่ของการจัดและก็ผลงานของทีมยุโรปในการแข่งขันที่สนามเดอะกอล์ฟนาซิอองนาวนะครับใกล้ๆกับปารีสเมื่อปีที่แล้วอ๋อโทษกับสองปีที่แล้ว เอ่อไปอเมริกากันบ้างวันนี้ข่าวไม่เยอะนะครับ เอ่อการแข่งแข่งขัน Ivy League นะครับเอ่อฟุตบอล Ivy League ฟุตบอลของมหาวิทยาลัยที่เก่งที่สุดในอเมริกาครับทั้ง Harvard Yale พวกนี้ประกาศยกเลิกฤดูกาล สองพันยี่สิบ ไปเลยนะครับ เอ่อในส่วนของกลุ่มประธาน ของกะของ Ivy League นะครับออกมากล่าวว่าพวกเรา ไม่สามารถเชื่อได้ว่าเราสามารถสร้างและรักษาสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการแข่งขัน กีฬาระหว่างมหาวิทยาลัยที่ สามารถ ทำได้ตามมาตรฐานความต้องการทางด้านความปลอดภัยและการรับมือทางด้านความเสี่ยงนะครับ เรามีความเชื่อว่าการสร้างสภาพ ที่เหมาะกับ การศึกษา ที่ที่ดีต่อที่มีมาตรฐานที่ดีทางสุขภาพนะครับเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าจึงขอยกเลิกการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลไอวี่ลีกประจำฤดูกาลนี้ออกไปก่อนออกไปนะครับแล้วค่อยว่ากันใหม่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ก็อาจจะเป็นสัญญาณให้หลายๆลีกกีฬามหาวิทยาลัยทำเช่นเดียวกันนะครับรอ ฟังข่าวกันได้อีกทีหนึ่ง ไปดูเบ็ดเตล็ดกันบ้างนะครับ เอ่อมือขว้างของ Arizona Diamondbacks จูเนียร์เกล่านะครับกลับมาร่วมซ้อมแล้วหลังจากที่ ผลตรวจโคโรนาไวรัสล่าสุดเป็นลบนะครับก็ เกล่านั้นเล่นสี่ฤดูกาลให้กับ Milwaukee Brewers ก่อนจะย้ายมาที่ทะเลทรายนะครับ มหาวิทยาลัยโอไฮโอสเตทประกาศ งดการฝึกซ้อมโดยสมัครใจของนักกีฬาทั้งหมดเจ็ดชนิดหลังจากที่มีเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับ ก็ Seattle Mariners ก็มีนักกีฬาทีมเบสบอลมีนักกีฬาติดเชื้ออยู่ประมาณ สาม คนนะครับเป็นเป็นอย่างน้อย นอกจาก Ohio State นั้น Wisconsin ก็ประกาศปิดมหาวิทยาลัยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ข่าวแล้วก็รวมถึงมหาวิทยาลัย North Carolina ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ทีม Milwaukee Bucks นะครับก็เตรียมพร้อมจะเดินทางไปฟลอริดานะครับเพื่อแข่งขัน เอ่อ เอ็น บี เอ กันต่อนะครับโดยที่อย่างที่ทราบกันคือ Milwaukee Bucks ก็เป็นหนึ่งในทีมตัวเต็งในขณะนี้นะครับโดยที่ Bucks จะเริ่มแข่ง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมตามเวลาที่สหรัฐอเมริกาเจอกับ Boston Celtics นะครับ ก็ การแข่งขันรถ NASCAR ในเดือนสิงหาคมนี้นั้นยกเลิกการแข่งขันที่สนาม Watkins Glen ในนิวยอร์กนะครับจะเอารายการนั้นไปแข่งที่เดโทนาแทนนะครับ ก็จะต้องมีการปรับตารางนิดหน่อยเนื่องจากว่านิวยอร์กมีปัญหามากๆนะครับ ในส่วนของทีมอเมริกันฟุตบอล Baltimore Ravens นั้นประกาศยกเลิก ตั๋วปีในฤดูกาล สองพันยี่สิบ กับทุกคนนะครับและนำสิทธิ์ของตั๋วปีนั้นให้ไปเลยในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด แทนนะครับก็ ถือก็คือเพื่อเพื่อฤดูกาลนี้จะไม่มีเล่นเลยนะครับเราทางทีมก็จะไม่ได้เก็บเงินเช่นเดียวกัน และก็ ทางมหาวิทยาลัย Northwestern นะครับจะต้อนรับมหาวิทยาลัยวิสคอนซินในการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลมหาวิทยาลัยวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนี้ ตอนแรกจะไปเล่นที่สนาม เบสบอล Wrigley Field ของ Chicago Cubs นะครับแต่ว่าตัดสินใจกลับไปเล่นที่สนามมหาวิทยาลัยตัวเองก่อนนะครับแล้วค่อยจะประกาศอีกทีว่าจะได้เล่นไหมตามปัญหาใน เรื่องของโคโรนาไวรัสนะครับมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดประกาศยกเลิกสิบเอ็ดกีฬาชั่วคราวในฤดูกาลนี้นะครับ แล้วก็ได้ทำการไล่พนักงานออกไปประมาณยี่สิบคนด้วยนะครับ แล้วก็ทีม Chicago White Sox นะครับเปิดให้แฟนเบสบอลนั้นเอ่อซื้อสิทธิ์นะครับแฟนแฟนเบสบอลกระดาษตามที่เห็นตามหลายกีฬาทั่วไปนะครับราคานั้นอยู่ที่สี่สิบเก้าเหรียญสหรัฐนะครับได้ทุกเกม ในฤดูกาลนี้ซึ่งก็จะได้ทั้งหมดสามสิบเกมที่ Chicago White Sox จะได้เล่นในบ้านในฤดูกาลนี้นะครับ เอ่อ White Sox จะเปิดฤดูกาลเจอกับ Twins ตั้งแต่ยี่สิบสี่กรกฎาคมนี้ ไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะครับพรีเมียร์ลีกซิตี้ชนะนิวคาสเซิล ห้าศูนย์ เวสต์แฮมแพ้เบอร์ลี่ ศูนย์หนึ่ง ไบรตันแพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งสาม แชมเปี้ยนชิพครับมีวอลแพ้โบโร ศูนย์สอง เวสต์บรอมชนะดาร์บี้ สองศูนย์ เบอร์มิงแฮมแพ้สวอนซี หนึ่งสาม บริสตอลซิตี้ชนะเฮา สองหนึ่ง วีแกนชนะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ส หนึ่งศูนย์ เวนส์เดย์แพ้เบรสตัน หนึ่งสาม ลาลิกาเกตาเฟ่แพ้บีอาร์เอล หนึ่งสาม เบติสชนะโอซาซูน่า สามศูนย์ นะครับ บาร์เซโลนาชนะเอสปันยอล หนึ่งศูนย์ เอสปันยอลตกชั้นเซเรียอาฟิออเรนติน่าเสมอกายารี ศูนย์ศูนย์ เจนัวแพ้นาโปลี หนึ่งสอง อตาลันตาชนะซามโดเรีย สองศูนย์ โบโลญญา แพ้ซาสซูโอโล หนึ่งสอง โรม่าชนะปาม่า สองหนึ่ง โตริโนชนะเบรชา สามหนึ่ง เบรชาก็น่าจะตกชั้นตามไปนะครับเบาวิสตาที่โปรตุเกสชนะเอาโทษแพ้มาริติโมศูนย์ประตูต่อหนึ่ง อาเบสชนะเซดูเบาหนึ่งประตูต่อศูนย์ สุดท้ายก็คือ เอ่อตุรกีนะครับชิวาสปอร์แพ้มาตายาสปอร์ ศูนย์หนึ่ง ครับซอนสปอร์เสมออันตายาสปอร์ สองสอง อรัญญาสปอร์ ชนะกาลาตาซาราย สี่หนึ่ง เกเซเป้เสมออันการากูคู สองสอง นะครับที่ออสเตรเลียนะครับวันนี้ยังมีการแข่งขันออสเตรเลียนฟุตบอลลีกเป็นเกมที่หกของฤดูกาลเกมใหญ่ด้วยนะครับ จีลอง ชนะสี่แพ้ เราโทษชนะสามแพ้สองเจอกับบริสเบนชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับคู่นี้น่าจะเป็นบริสเบนที่บุกชนะไปได้เกมนี้เล่นที่ซิดนีย์คริกเก็ตกราวด์นะครับ อีกคู่หนึ่งที่บ้านของนอร์ทควีนส์แลนด์นะครับที่ ชนะสามแพ้ห้าเจอกับซิดนีย์นะครับชนะห้าแพ้สาม ออสเตรเลียฟุตบอลเริ่ม สี่โมงสี่สิบนาทีนะครับรักบี้ลีกคู่เมื่อสักครู่เริ่ม สี่โมงห้าสิบนาทีนะครับ การแข่งขันปาเป้าเมื่อวานนี้ พี ดี ซี Summer Series วันแรกนะครับก็จะเป็นรายการเล่นกันห้าวันห้ารายการเลยนะครับก็จะมีแชมป์ของแต่ละวันเมื่อวานนี้แชมป์เป็นไมเคิลฟานเกอร์เวนนะครับเอ่อนักปาเป้าในตำนานของเนเธอร์แลนด์ชนะปีเตอร์ไรท์อย่างสนุกในรอบชิงชนะเลิศแปดต่อเจ็ดนะครับ สนุกนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าสี่วันที่เหลือจะมีนักปาเป้าคนไหนได้แชมป์ไปบ้าง ก็รอดูได้ทั้งในส่วนของคริกเก็ต และปาเป้านะครับ ไปดูในส่วนของวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลในวันนี้จะเสร็จแล้วโอเค ฟุตบอล พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ วิเคราะห์วิจารณ์กันวันนี้เริ่มในส่วนของพรีเมียร์ลีกมีทั้งหมดสามคู่นะครับบอร์นมัธกับสเปอร์ส เที่ยงคืนนะครับคู่นี้ยังมองทีมเยือนน่าจะชนะสองประตูเอเวอร์ตันกับเซาท์แฮมป์ตันคู่นี้น่าจะเป็นเกมที่ดีของเจ้าบ้านนะครับชนะหนึ่งประตูแต่คิดว่ายิงได้ทั้งสองทีมวิลล่ากับยูไนเต็ดตอนตีสองสิบห้าก็ควรจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ชนะไปได้ในวันนี้นะครับ เออมองกี่ลูกมองสองลูกนะครับแชมเปี้ยนชิพคู่ใหญ่ลีดส์กับสโต๊กตอนห้าทุ่มคู่นี้ยังมองเจ้าบ้านน่าจะชนะสองประตูนะครับเซเรียอาสปากับอูดิเนเซ่เที่ยงคืนครึ่งคู่นี้มองเป็นอูดิเนเซ่ที่บุกชนะได้สองประตูนะครับเวโรนากับอินเตอร์มิลานตีสองสี่สิบห้าคู่นี้ยังมองทีมเยือนน่าจะชนะหนึ่งประตูนะครับ ลาลิก้า ก็ มีในส่วนของ ขออภัยนะครับลาลิก้าเอบาเลกาเนสเที่ยงคืนครึ่งคู่นี้มองทีมเยือน น่าจะมายันเสมอได้นะครับมายอร์กากับเลบันเต้คู่นี้มองเจ้าเออโอ้ยคู่นี้พูดยาก คู่นี้ให้ จริงๆคิดว่ามายอร์กาน่าจะเบียดลูกนึงแต่คู่นี้ออกได้สามหน้าเลยนะครับบิลเบากับเซบีย่าคู่สุดท้าย ตอนตีสามคู่นี้มองทีมเยือนบุกชนะสองลูกนะครับอาจจะให้สูงไปหน่อยหนึ่ง โปรตุเกสนะครับริโออาฟกับปอติโมเนนเซ่ห้าทุ่มตอนเดล่ากับปอโต้ตีหนึ่งสิบห้าฟามาริซาวกับเบนฟิก้าตีสามครึ่งนะครับ รัสเซียอูราดินาโมมอสโกตอนสามทุ่มรูบินคาซันคลาสโดนาเที่ยงคืนครึ่งนะครับตุรกีลิเซสปอร์เครเซริสปอร์สี่ทุ่มครึ่งเบชิกตัสกับคาซิมพัสซาตีหนึ่ง กาซินเตปบีบีกับคอนยาสปอร์ตีหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับและสุดท้ายนะครับ พูดถึงเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาสักนิดหนึ่งนิวยอร์กซิตี้เจอฟิลาเดลเฟียสองทุ่มนะครับเขาเตะเช้าเนาะ นี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้สวัสดีครับ